เรามาเดินแบบกันดีกว่านะเพื่อนชารี เราจำเป็นต้องใส่ให้เหมือนเพื่อนไหมเพื่อนมันใส่ อ๋อ อันนี้ก็คือแฟนซีของเพื่อนกับเราเนาะต่างกันโอเค แต่ก็มันมีมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะเป็นที่จะเป็นการสามอัน เออ ก็ไม่เออ เราจะไม่รู้อันแรกนี่หว่าถูกปะ มันก็ต้องสุ่มอะ การในดีกว่าเออ นี่ไงนะภูขึ้นแล้วอะ เมื่อกี้เราลืมพวกเราใช้แท็กติกเดิมไงจนเราสับสน นะครับ เมื่อกี้บีมเลือก C การใน ซึ่งเมื่อกี้การสองถูกในในคือสามถูกนะครับ เมื่อกี้ที่เราตอบไปคือเป็นในการในปะ เฮ้ยหรือว่าอะไรวะ ลองสุ่มดูนะครับ อันนี้คือสุ่มมั่วเลยนี่หว่าจากการยั่วยวนไปถึงการหว่านเสน่ห์คุณพริ้งพรายไปด้วยสไตล์ร้อนแรงเฮ้ย ถ้าถูกสามอันนี้ได้ได้ได้หลายบาทอุ้ยสี่สี่สี่เลยเหรอ เลขสวย ขอบพระคุณนะ โอ้แสดงว่าเราต้องมีการสุ่มมาดิ เพราะไอ้เมื่อกี้มันมีความเป็นไปได้ เพราะว่า C C นี่ไม่ใช่หนึ่งละ โอกาสที่จะเป็นการการในก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่เมื่อกี้ผมสุ่ม